สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาทำข้าวเหนียวเปียกลำไยกันนะคะ ก่อนอื่นเดี๋ยวไปดูส่วนผสมกันก่อนค่ะว่าประกอบไปด้วยอะไรบ้าง ส่วนผสมในการทำข้าวเหนียวเปียกลำไยจะแบ่งออกเป็นสองส่วนหลักๆนะคะ ส่วนผสมแรกนะคะ ส่วนที่เป็นตัวข้าวเหนียวเปียกนะคะ ก็จะประกอบด้วยข้าวเหนียว น้ำตาลทราย น้ำเปล่า และลำไยค่ะ โดยลำไยนะคะนำไปล้างให้สะอาด แล้วก็คว้านเมล็ดออก หรือว่าถ้าไม่ใช่ในช่วงของฤดูกาล ก็สามารถใช้ลำไยกระป๋องแทนได้ค่ะ ส่วนผสมส่วนที่สองที่เป็นตัวกะทิราดหน้านะคะ ก็จะประกอบด้วยหัวกะทิ แป้งข้าวเจ้า เกลือป่น และน้ำเปล่าค่ะ วิธีการทำข้าวเหนียวเปียกลำไยนะคะ ขั้นตอนแรกเราจะนำข้าวเหนียวนะคะ ไปซาวน้ำให้สะอาดก่อน จากนั้นนำข้าวเหนียวใส่ในหม้อเลยค่ะ จากนั้นนะคะ ใส่น้ำลงไปครึ่งหนึ่งค่ะ แล้วก็ตั้งไฟนะคะ ใช้ไฟกลางค่อนข้างไปทางอ่อนนะคะ และในระหว่างนี้นะคะ จะต้องคอยคนเป็นระยะระยะเพื่อไม่ให้ข้าวเหนียวติดก้นหม้อค่ะ จะใช้เวลาในการต้มนานประมาณ สิบถึงสิบห้า นาทีนะคะ ระหว่างที่ต้มในช่วง สิบถึงสิบห้า นาทีนะคะ เราก็จะคอยเติมน้ำเป็นระยะระยะนะคะ จนกว่าน้ำจะหมด แล้วก็ต้องคอยคนด้วยนะคะ เพื่อไม่ให้ข้าวเหนียวติดก้นหม้อค่ะ ก็จะต้มจนกระทั่งข้าวเหนียวสุกนะคะ ข้าวเหนียวสุกก็คือจะไม่มีไตสีขาวขุ่นอยู่ข้างในเมล็ดข้าวเหนียวแล้วนะคะ จากนั้นก็จะเติมน้ำตาลทรายค่ะ คนให้น้ำตาลทรายละลายนะคะ ประมาณ ห้า นาทีค่ะ เมื่อน้ำตาลทรายละลายดีแล้วนะคะ ก็จะใส่ลำไยลงไปค่ะ แล้วก็คนให้เข้ากันต้มต้มต่ออีกสักพักหนึ่งนะคะ ก็ปิดไฟได้ค่ะ หลังจากที่ใส่ลำไยลงไปแล้วนะคะ ไม่ต้องต้มนานเกินไปนะคะ เพราะว่ามันจะทำให้รสชาติของลำไยหายไปค่ะ พอได้ที่แล้วนะคะ มีรสหอมของลำไยอ่อนๆแล้วก็ปิดไฟค่ะ แล้วก็ยกลงพักไว้ค่ะ ต่อไปเป็นการทำกะทิหยอดหน้าขนมนะคะ โดยการนำหัวกะทินะคะ ใส่ลงในหม้อค่ะ จากนั้นนะคะ ใส่เกลือป่นลงไปค่ะ และนำแป้งข้าวเจ้านะคะ ผสมน้ำเปล่าให้ละลายก่อน และใส่ลงไปค่ะ จากนั้นคนให้เข้ากันนะคะ และนำไปตั้งไฟค่ะ ตั้งไฟจนกระทั่งแป้งสุกข้นเล็กน้อยนะคะ ก็จะปิดไฟแล้วก็ยกลงค่ะ จากนั้นเราก็จะมาจัดเสิร์ฟกันนะคะ ก็จะตักข้าวเหนียวใส่ถ้วยก่อนนะคะ จากนั้นก็จะหยอดหน้ากะทิลงไปค่ะ เสร็จแล้วค่ะ ข้าวเหนียวเปียกลำไยค่ะ